สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เล็กจะพาไปดูมัลเบอรี่นะคะ วิธีการทำให้มัลเบอรี่ติดลูกนะคะทำได้ง่ายๆทำตามนี้เลยนะ เพราะว่าเล็กทำบ่อยแล้วเห็นผลนะคะ เดี๋ยวทำตามนี้เลย นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้และใช้งานได้แล้วนะคะ เราจะเลือกไป อ่ามีล้ม ประมาณขวดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะคะ เอาทางนี้ดีกว่า โอเค นี่เนาะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า อ่า ทีนี้มาดูปุ๋ยตัวที่สองนะคะ ที่เล็กจะบำรุงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมนี่คือปุ๋ยเกิดจากการหมักใบไม้นะคะ ปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบนะคะ หมักใบไผ่ใบมะม่วงนะคะ หลายๆใบเนาะ ใบขนุนนะคะ นี่คือสลายออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ กิ่งไม้อะไรต่างๆ เอาใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยกิ่งไผ่นะคะ ดีมากนะคะ ใส่อะไรก็งาม ท่านผู้ชมต้องทำไว้เล็กเน้นย้ำตลอดนะคะ เห็นไหมตาข่ายที่เล็กล้อมไว้นะคะ จริงๆมันเต็มเลย แล้วเราเอาไปบำรุงนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ย่อยหมดแล้ว ดีมากๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะเตรียมปุ๋ยไปบำรุงกันนะคะ ใส่เยอะหน่อยนะ มันจะช่วยทำให้ดินดีด้วยนะคะ ปรับดิน นี่ค่ะ สุดยอดมากๆอ่ะ พอแล้วเนาะ ยังมีอยู่หลายต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ทำให้ดูนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำไปด้วย และเดี๋ยวพาเดินดูปุ๋ยที่เราหมักไว้นะคะ นี่เป็นปุ๋ยยอดพืชทำไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่ข้างล่างจะเป็นน้ำสีเขียวๆนะคะ นี่คือมันย่อยแล้วนะ แล้วก็นี่พาดูมีหลายปุ๋ย นี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำหมักปุ๋ยคอกนะคะ ทุกอย่างเลยที่ใส่ลงไปสมาร์ทจะใส่ขี้วัวนะคะ หมักไว้ เอาใส่อะไรก็งามนะ เราทำปุ๋ยใช้เองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ใช้ฉีด นี่ไล่แมลงได้นี่คือปุ๋ยน้ำหมักมังคุดนะคะ ยิ่งนานยิ่งดี พวกที่อยู่ข้างบนนะ ที่เป็นวุ้นนะคะท่านผู้ชม เอาไปใส่โคนต้นไม้หรือเอาไปสับๆให้ปลากินได้นะคะ แล้วก็น้ำเราก็นำไปใช้นะคะ นี่ น้ำหมักหนึ่งร้อยซีซีนะคะ ต่อน้ำ สิบถึงยี่สิบ ลิตรนะคะกะประมาณเอา แล้วแต่ว่าต้นไม้เราต้นใหญ่ต้นเล็กนะ ฉีดไล่แมลงได้แล้วก็ฉีดทำให้พวกผลไม้รากไม้นะคะมะนงมะนาวสดสวยแล้วก็ติดดอกออกผลดีมากเลยนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเล็กจะพาไปดู ที่จะบำรุง มัลเบอรี่จริงๆมีหลายต้นนะคะ ต้นนี้ด้วยเล็กๆเนี่ยทำไว้แล้วเดี๋ยวพาไปดู ว่าจะทำยังไงอ่ะไปทางนี้ อ่าที่เห็นล้มอยู่นี้เป็นสาคูสาคูโบราณนะคะ นี่ขุดหัวได้แล้ว อ่ามาดูเลยว่าทำอย่างไรนะคะ สั่งให้มัลเบอรี่ติดผลให้เรากินได้เองง่ายๆเนาะ นี่นะคะอ่าพอมัลเบอรี่นะคะแตกกิ่งออกมานะมีใบสวยเต็มต้นไปหมดเลยนะให้เรา เด็ดใบออกค่ะ อ่าแล้วถ้าให้ดีนะคะคือใช้กรรไกรในการตัดนะคะตัดกิ่ง นี่ ตัดออกเลยอันนี้คือเล็กทำไว้ให้ดูแล้วนะคะจะได้ไม่เสียเวลานี่ค่ะ เด็ดใบออกหมด นะคะ สูงขนาดไหนก็ ยื้อลงมาเนาะ แล้วก็เด็ดออกให้หมดเลยนะคะเหลือไว้บ้างนะคะท่านผู้ชมเล็กน้อยนี่ทำให้ดูแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะคะให้เราพรวนดิน รอบๆโคนต้นนะคะ ใบเราก็ทิ้งลงให้เป็นปุ๋ยได้เลย เนาะ จากนั้นนะคะอันนี้ต้นสูงพอสมควรนะคะเล็กมากตัดกิ่งออกเรื่อยๆนะให้เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ลดรอบๆเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยปรับปรุงดินด้วยนะคะ ก็ ล้างพวกดินของเราที่มีเคมีต่างๆเนาะ นี่ค่ะ เคเอ่อเคมีต่างๆภายในแบบถ้าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม สามถึงห้า ปีนะดินเราจะดีนะคะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะแล้วก็ช่วยทำให้ลำต้นแข็งแรงรากฝอยเยอะด้วยนะส่วนนี่ดีมากนะคะปุ๋ยที่เราหมัก จากเศษใบไม้ค่ะ ในนี้มีปุ๋ยคอกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่เล็กพาไปดูเมื่อกี้ก็คือปุ๋ยหมักต่างๆเราสามารถเอามาใส่เรื่อยๆนะคะสัปดาห์ละครั้งในการบำรุง นี่แหละวิธีการหลังจากที่เรารดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเราต้องรดน้ำตามด้วยนะคะ นี่นะคะ รดน้ำหนึ่งบัว จุลินทรีย์ที่เล็กลดลงไปนะคะ ใช้ขวดหกร้อยมิลลิลิตรเลยนะหกร้อยมิลลิลิตร นะคะรดน้ำลงไปหนึ่งบัวใหญ่ๆนี่ค่ะ ใครที่มันเบอรี่ไม่ติดลูกให้ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เล็กเน้นย้ำก็คือตัดปลายของกิ่งออกด้วยเนาะ ติดผลแน่นอนค่ะ ทำแบบนี้ทำหลายครั้งแล้วนะคะท่านผู้ชมได้ผลดีมากนะ และที่แน่ๆนะคะ เราต้องขยันดูแลใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็มัลเบอรี่ต้องอยู่ในที่ที่มีแดด เนี่ยค่ะ แดดส่องถึงนะคะ มีแดด แสงดี น้ำดี แล้วก็ปุ๋ยดี พอปุ๋ยดี แสงดีน้ำดีดินก็ดีนะคะ หมั่นพรวนดินด้วย รับรองว่ามัลเบอรี่ออกลูกออกผล ดกแล้วก็ลูกใหญ่ ให้เรากินด้วยลูกจะใหญ่ไม่ใหญ่ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราใส่ปุ๋ยบำรุงดีไหม เอาใจใส่ดูแลนะคะ รับรองว่ามีมัลเบอรี่ไว้กินแน่นอนจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมไปทำตามนะคะ เล็กรับรองว่าเห็นผลแน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า